สวัสดีชาว Seven Knights Idle ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบตัวอัศวินที่ใช้ในการลดเกราะนะครับ ทั้งหมดด้วยกันปัจจุบันทั้งหมดจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะ ก็คือซีตัน ยูริ เอนกริด แล้วก็เฮอินโลนะครับ ผมขอเรียงลำดับจากตัวที่หาง่ายที่สุดก่อนนะ แล้วก็คิดว่าไม่ควรจะใช้ที่สุดนะครับ ก็คือเฮอินโลนะครับ เป็นระดับ epic แน่นอนแหละว่ามันเป็นตัวระดับ epic อะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกคุณจะค่อนข้างจะทำดาวมันค่อนข้างจะง่ายนะครับ แต่ความสามารถของมันเกี่ยวกับการลดเกราะนั้น นั้นไปอยู่ใน skill active ซึ่งนอกจากเลเวลลดป้องกันจะต่ำมากๆถึงเลเวลสามแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย การที่อยู่ใน skill active เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะลดได้แค่ ห้า วินาทีเท่านั้น ในขณะที่ cool time สิบ วิหมายความว่าจะมีช่วงระยะเวลาที่มันจะไม่ได้ลดเกราะนะครับถึง ห้า วินาที แล้วก็ skill เนี่ยจะเป็น skill แบบหมู่เลยนะ ข้อดีก็นอกจากที่จะเป็นการปั้นดาวง่ายก็อาจจะเป็นเรื่องของการตีติด critical นะครับค่อนข้างแรงอยู่นะครับความเร็วโจมตีพอๆกับยูรินะครับสำหรับตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นการจะมาลดป้องกันในช่วงแรกอ่ะถ้าเกิดคุณไม่มีตัวจริงๆอ่ะก็อาจจะใช้มันเป็นตัว damage กึ่งๆ ลดป้องกันได้ แต่อย่างที่บอกคือประสิทธิภาพในการลดป้องกันนะครับค่อนข้างจะต่ำที่สุดเลย เป็นตัวที่ไม่ค่อยจะแนะนำถัดมานะครับเมื่อคุณเล่นมาได้ระดับหนึ่งเนี่ยก็คือคุณจะมีโอกาสในการได้ตัวระดับ unique นะครับประมาณ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว ตัวนี้จะเริ่มใช้ได้แล้ว ก็จะเป็นตัวถัดไปนะครับก็คือตัวอย่างยูริตัวเป็นตัวฟังก์ชันนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ตัวที่ใช้ในการลบ buff นะครับล้างอมตะในพวกโหมดหอคอยหรือว่า พี วี พี Arena เท่านั้น จริงๆแล้วความสามารถในการลดป้องกันของมันน่ะผมให้ดีเป็นอันดับสองเลยนะครับรองจากเอนกริดก็คือลดป้องกันนะครับเลเวลสี่เลเวลอาจจะต่ำหน่อยนะครับลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันอยู่ในการโจมตีติด critical ดังนั้นนะครับก็คือมันจะมีเวลาต่อเนื่องค่อนข้างจะดีกว่านะครับ skill active จากเคโลแล้วก็ติดนานถึง สอง วินาทีนะครับความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ยถ้าเกิด critical ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยปกติตี สอง ทีน่าจะติดประมาณ หนึ่ง ทีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ติดนาน สอง วินาทีทำให้การลดเกราะค่อนข้างจะต่อเนื่องมากๆนะครับสำหรับตัวยูริแล้วก็ตัวอย่างฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีระยะการโจมตีนะครับถึง สี่สิบห้า ก็คือค่อนข้างจะไกลทำให้ไม่ค่อยโดน damage แล้วก็มีมีพลังโจมตีนะครับสูงระดับหนึ่งใกล้เคียงกับตัวตีไกลพอสมควรนะครับทำให้เป็นตัว damage ได้พอสมควรด้วยในระดับหนึ่งนะครับยูรินี่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับช่วงแรกๆกลางๆนะไปจนถึงท้ายเกมก็ยังพอใช้ได้ถ้ายังไม่ได้อินกริดจริงๆ ตัวถัดมานะครับจะเป็นซีตันซีตันเนี่ยความสามารถในการลดเกราะค่อนข้างจะห่วยที่สุดนะ จริงๆเอาจริงๆนะผมว่าถึงเลเวลห้าลดเกราะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าระยะระยะเวลาการต่อเนื่อง หนึ่ง วินาทีเนี่ยบวกกับความเร็วโจมตีแค่ แปดสิบห้า เนี่ยโอกาสติดแทบจะไม่มีนะแบบติดปุ๊บหายปั๊บแล้วหายไปเลยประมาณ สองสาม วิอย่างเงี้ยแล้วคือมาใช้ประโยชน์ไม่ได้จริง ข้อดีข้อเดียวก็อาจจะเป็นเรื่องที่ว่ามันจะเป็น skill ลดป้องกันแบบหมู่นะครับเอ่อมันจะเป็น skill แบบหมู่สองเมตรเนี่ยแต่ว่าเอาจริงๆนะในการลดเกราะส่วนใหญ่เราจะใช้ในการลดพวกบอสที่เป็นเป้าเดี่ยวมากกว่า ตอนนี้ปัจจุบันใน stage อะไอ้พวกที่เป็นศัตรูจำนวนหลายตัว สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัว มันก็ป้องกันกับลดกับหลบหลีกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่แล้วดังนั้นก็คือไม่ค่อยจำเป็น ถ้าคุณจะใช้ซีตันอ่ะใช้ในแง่ที่ว่ามันมันเป็นตัว heal แล้วก็ล้าง debuff ได้ดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะไม่แนะนำสำหรับการลดเกราะนะครับ ที่สำคัญก็คือมันปั้นดาวยากด้วยแหละ อันนี้ผมได้หนึ่งดาวมาเพราะว่าดวงดีล้วนๆนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับอินกริด จะสามารถหาได้ในวิจัยนะครับตรงเกาะแสงจันทร์ตั้งแต่ stage สองพันสี่ร้อยหนึ่ง จนถึง สามพันหกร้อย นะครับ แต่แน่นอนว่าใช้เวลานานมากๆนะครับกว่าจะได้ ผมคิดว่าถ้าเกิดออฟไลน์ไปเรื่อยๆ น่าจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดขยันออนไลน์ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำไม่แนะนำอีกก็แหละ เพราะว่าการออนไลน์ stage สองพันสี่ร้อย ขึ้นเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆนะครับ ประสิทธิภาพค่อนข้างจะต่ำ แต่ถ้าได้มานะครับแนะนำหนึ่งดาวขึ้นไปนะครับจะสามารถใส่ลูกเต๋าศักยภาพได้ ซึ่งจำเป็นนะสำหรับตัวที่เป็นประเภทลดเกราะเพราะว่าลดเกราะประเภทติด critical อันนี้คือลดป้องกันได้สูงที่สุดเลเวลห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สอง วินาที แล้วก็ความเร็วโจมตีเท่ากันหมดนะครับกับยูริแล้วก็เฮโลนะ แต่ว่านั่นแหละเนื่องจากว่ามันเป็นต้องตีให้โดน แล้วก็ตีให้ติดคีนะครับ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีลูกเต๋าศักยภาพในการเพิ่มแม่นหรือ critical เข้าไปด้วย แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ในกรณีศูนย์ดาวเพื่อใช้เป็นตัว damage เป้าเดี่ยว ก็พอจะใช้ไปก่อนได้นะครับ แต่ผมคิดว่าการไม่มีดาวอ่ะใช้ยูริไปก่อนน่าจะดีกว่านะครับ ผมสรุปอีกครั้งแล้วกัน ถ้าเกิดช่วง end game สามารถทำอินกิตนะครับหนึ่งดาวขึ้นไปอ่ะสามารถใช้แทนยูริได้เลย แต่ว่าช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับใช้เป็นยูริน่าจะดีที่สุด ซีตันไม่แนะนำให้ใช้นะครับทุกกรณี และเฮและเฮโลนะครับเนื่องจากกระจอกเกินไปนะ ใช้ได้แค่ช่วงประมาณต้นเกมเท่านั้นแหละประมาณกลางๆเกมเปลี่ยนเป็นยูริจะดีที่สุด ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบตัวลดเกราะจำเป็นมากๆนะครับใน stage ประมาณ สองพันสี่ร้อย เพราะว่า ศัตรูใน stage สองพันสี่ร้อย ขึ้นไปเนี่ยจะบอกว่าพลังป้องกันศัตรูบอสเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับถึง สิบ ล้าน ถ้าคุณไม่ลดเกราะมันลงมานะ ตีแค่ไม่เข้า ถึงแม้คุณจะมีตัวแบกอย่างลินหรือเอสก็ตามนะครับ ตีไม่เข้าแน่นอน สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ